วิธีเช็คเครดิตบูโรแบบย่อ ตรงนี้เป็นข้อมูลตรงจากเครดิตแห่งชาติ NCB เลยนะครับ เราสามารถเช็คฟรีนะครับโดยผ่านแอปทางรัฐได้นะครับ วิธีการนั้นให้เรากดเข้าแอปทางรัฐได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เมื่อเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ให้มากดบริการ จากนั้นกดการเงินประกันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเลือกเครดิตบูโร เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะได้เห็นรายงานเครดิตบูโรแบบย่อ แบบย่อนี้นะครับ เราก็จะได้เช็คว่าเรามีบัญชีสินเชื่อนะครับ ทั้งหมดกี่บัญชีตรงนี้เป็นยอดทั้งหมด และตอนนี้นะครับมีกี่บัญชีที่ยังคงเปิดอยู่ และเรานะครับปิดบัญชีสินเชื่อนะครับไปแล้วกี่บัญชี วงเงินบัญชีสินเชื่อนะครับมีเท่าไหร่ ก็จะแสดงจำนวนให้เราดูตรงนี้ และสินเชื่อที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับเป็นประเภทไหน บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อบ้าน หรือว่าส่วนอื่นนะครับก็สามารถมาเช็คจากข้อมูลข้างล่างตรงนี้ได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆนะครับสามารถใช้สิทธิ์บัตรประชาชนของเรานะครับในการเช็คฟรีแบบไม่มีค่าธรรมเนียมได้เลยครับ ตรงนี้เราก็จะได้ดูภาพรวมบัญชีสินเชื่อที่เรามีอยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากดูรายงานเครดิตบูโรแบบเต็มนะครับก็สามารถขอผ่านแอปธนาคารได้นะครับ ตรงนั้นเราจะได้เช็คประวัติสินเชื่อ สามารถดูการชำระสินเชื่อย้อนหลังได้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของหนี้คงค้าง และประวัติในการยื่นขอสินเชื่อนะครับ รวมไปถึง credit score หรือว่าคะแนนทางเครดิต ตรงนั้นนะครับเผื่อใครจะกู้สินเชื่อนะครับก็สามารถไปเช็คคะแนนเครดิต เช็คความน่าเชื่อถือทางการเงินของเราได้นะครับ ซึ่งเบนนะครับทำคลิปวิธีการกดขอนะครับไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆนะครับจะขอผ่านแอปธนาคารนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป วิธีเช็คเครดิตบูโรผ่านแอปธนาคารสามารถย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะดูเบื้องต้น ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเช็คฟรีแบบง่ายๆได้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอย นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ